ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของซียาเราะห์มาเยี่ยมมาเยือนนะครับวันนี้เรามาควานหาท่านดาโต๊ะยุติธรรมประจำจังหวัดปัตตานีคือท่านดาโต๊ะอภิรัตน์มัสอินะครับซึ่งท่านมีภารกิจที่นี่นะครับ ส่วนท่านจะอยู่มุมไหนอย่างไรนะครับกรุณาติดตามผมได้เลยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านดาโต๊ะสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับได้รับทราบข่าวว่ามีภารกิจที่นี่นะครับ
ครับมาเป็นวิทยากร
ครับผม
อีกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะขออนุญาตท่านดาโต๊ะเราไปคุยกันข้างในนะครับเพื่อที่จะพูดคุยในเรื่องของศาลชะรีอะห์บทบาทและความหวังครับ
ครับได้ เชิญ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านดาโต๊ะสบายดีไหมครับ
สบายดีครับอัลฮัมดุลิลละห์
ได้รับทราบว่ามีภารกิจ ยุ่งรัดตัวมากเหลือเกินนะครับ
ก็ช่วงนี้หลังจากหายป่วยมาก็มีภารกิจอยู่เยอะแยะมากมายก็เลย ต้องสับสนหน่อยต้องวันนี้ก็มาเป็นวิทยากรที่นี่
ครับ
ก็เลย พอดีได้เจอก็หลังจากจบเป็นวิทยากรแล้วครับ
ครับ เป็นเกียรติกับทางรายการนะครับที่ทางรายการเราพยายามที่จะหาเวลาท่านดาโต๊ะมาเพื่อที่จะร่วมพูดคุยในประเด็นศาลชะรีอะห์บทบาทและความหวังนะครับซึ่งผมเชื่อแน่เหลือเกินนะครับว่าศาลชะรีอะห์นั้นเป็น ที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิมปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้เกิดศาลนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับในเบื้องต้นเรามาขอ ความรู้จากท่านดาโต๊ะนะครับว่าคำว่าศาลชะรีอะห์เนี่ยนะครับคำนิยามหรือความหมายของมันจริงๆคืออะไรครับ
เออ คำว่าศาลชะรีอะห์เนี่ย คือถ้าที่อื่นนะฮะมันก็มีความหมายไปตาม ตามแต่ละสถานที่ไปว่าเขาให้จำกัดอยู่แค่ไหนอย่างไร แต่ถ้าคำว่าเดิมๆคำว่าศาลชะรีอะห์ก็คือศาลอิสลามคือศาลที่ใช้กฎหมายอิสลามในการตัดสิน ในทุกเรื่องแต่สำหรับศาลชะรีอะห์ที่ในประเทศไทยนี้ที่ พวกเราเรียกร้องกันอยู่หรือว่าประชาชนชาวไทยมุสลิม กำลังเรียกร้องต้องการที่จะปรับปรุงต้องการที่จะขยายต้องการที่จะ ทำให้มันดีขึ้น
ครับ
นั้นน่ะมันมีอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำคำนี้ชื่อตอนนั้นที่เราได้ยินแปลกใหม่แต่จริงๆศาลที่ว่านี้ที่ที่ประชาชนเรียกร้องนี้เป็นศาลครอบครัวมรดกอิสลามซึ่งเป็นศาลครอบครัวมรดกที่พี่น้อง ชาวมุสลิมเป็นคู่ความกัน
ครับ
นะฮะและก็ได้ใช้กฎหมายอิสลามในการตัดสิน
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าพูดกันจริงๆแล้วศาลชะรีอะห์นี้มันมีอยู่แล้วในประเทศไทย
ครับ
แต่คนมาใช้ชื่อว่าศาลชะรีอะห์ทำให้มันรู้สึกแปลกใหม่เหมือนกับว่าไม่เคยมี
ครับ
จริงๆแล้วคำว่าศาลชะรีอะห์ที่ ที่พูดถึงที่เรา มีการร่างกฎหมายเสนอสภา ซึ่งตอนนี้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีที่จะต้องเซ็นนั้นเนี่ย มันเป็น ศาลซึ่งมีอยู่แล้ว แต่ต้องการปรับปรุงให้มันดีขึ้น และก็ต้องการขยายออกจากสี่จังหวัดซึ่งมีอยู่เดิมเท่านั้นเอง ไม่ได้ คิดที่จะต้องตั้งศาลใหม่อะไรที่มันแปลกไป อะไรทั้งสิ้น นะฮะ ทีนี้เป็นการเข้าใจผิดนอกจากว่าใช้ชื่อเท่านั้นเอง ถ้าเราใช้ชื่อคำว่าศาลครอบครัวมรดกอิสลาม ซึ่งมีอยู่แล้วในสี่ศาลในห้าศาลของสี่จังหวัด เช่นศาลจังหวัดปัตตานีจังหวัดสตูลจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลานะฮะ ซึ่ง ใช้อยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินนะฮะเพราะว่าศาลครอบครัวมรดกอิสลามนี้คือถือว่าเป็นศาลจำนันพิเศษอย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งใช้กับกลุ่มคนเฉพาะเฉพาะมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ในเขตอำนาจของศาลนั้นๆนะฮะเช่นปัจจุบันนี้เนี่ยมุสลิมที่อยู่ภายใต้ เขตอำนาจศาลของสี่จังหวัดได้ใช้กฎหมายอิสลามในเรื่องครอบครัวมรดก
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งขึ้นอยู่กับศาลที่ว่านี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็น แผนกหนึ่งมันยังไม่ถึงกับเป็นแผนกแต่ว่าคือเป็นหน่วยหนึ่งของศาลจังหวัดอยู่
ครับผม
แต่ที่ตามกฎหมายใหม่ที่ต้องการนี่ก็คือต้องการยกให้เป็นแผนกหนึ่งของศาลจังหวัด
ครับ
นะและต้องการขยายไปจังหวัดต่างๆที่มีมุสลิมมากมายนะฮะ แต่ว่าเขาไม่ได้หมายความว่าจะแยก ไปขยายทีเดียวทั้งประเทศไม่ใช่ ในตัวกฎหมายเท่าที่ผมอ่านดูร่างที่เขาเสนอนั้นเนี่ย มันเป็นการ ดูตามความพร้อมของรัฐบาลและของประชาชน ซึ่งถ้าจังหวัดไหนมีความพร้อมนะรัฐบาลพร้อมก็จะยกร่างเป็นกฤษฎีกาขึ้นมาและก็ให้ใช้ในจังหวัดนั้น เช่นจังหวัดสงขลาอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งข้อ ที่พูดกันว่ารัฐบาลไม่พร้อมต้องการ ดาโตหลายคนมากมายที่จะต้องเป็นปัญหาอันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยครับเพราะว่าไม่ได้ทำทีเดียวทั้งประเทศ รัฐบาลเห็นว่าจังหวัดใดพร้อม เขาแค่มีดาโตหนึ่งคนของจังหวัดนั้น ก็เท่านั้นเอง ก็ต่อไปปีต่อไปอีกห้าปีสามปีต่อไปเห็นว่าที่จังหวัดนี้พร้อมก็สามารถยกเป็นกฤษฎีกาขึ้นได้
ครับท่านดาโต เอ่ยถึงคำว่าดาโตนะครับซึ่งในศาลชะรีอะห์หรือว่าศาลที่ เราใช้ในครอบครัวกฎหมายมรดกนะครับ อยากทราบคำนิยามและก็บทบาทและหน้าที่ของดาโตยุติธรรมนะครับเพื่อ ให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับทราบในเบื้องต้นสักนิดนะครับ
คือตามจริงแล้วคำว่าดาโตยุติธรรมหรือกอดีเนี่ยมันเป็นผู้พิพากษาในกฎหมายอิสลาม
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ในในตามกฎหมายเก่าที่เราใช้กันอยู่นี้เนี่ย กอดีหรือว่าดาโตยุติธรรมที่ทำงานอยู่ในศาลปัจจุบันนี้ เป็นองค์คณะ
ครับ
ของผู้พิพากษา ซึ่งมีทั้งผู้พิพากษาและดาโต๊ะยุติธรรมร่วมกัน
ครับ
ในการพิจารณากฎหมายที่ใช้กฎหมายอิสลามในศาลของสี่จังหวัด
ครับ
นะฮะ ทีนี้ในการพิจารณาคดีเนี่ยมันมีทั้งพิจารณาในด้านข้อกฎหมายและ
ครับ
ข้อเท็จจริง
ครับ
ทีนี้แยกกันระหว่างอำนาจของดาโต๊ะยุติธรรมกับผู้พิพากษา
ครับ
ตรงที่ว่าผู้พิพากษานั้นมีอำนาจในการพิจารณาข้อเท็จจริง
ครับ
และก็ดาโต๊ะนั้นมีอำนาจในการพิจารณาข้อกฎหมาย
ครับ
ทุกคนมีเอ่อมีหน้าที่หน้าที่เป็นองค์คณะในการพิพากษาคดี ที่นั่นคือตามกฎหมายเก่า แต่ในตามกฎหมายใหม่เนี่ย
ครับ
ที่ที่กำลังปรับปรุงที่ว่าที่เสนอทางรัฐบาลไปแล้วนี่ก็คือว่า ต้องการเพิ่มจำนวนของดาโต๊ะยุติธรรมเนี่ย ให้มีสัดส่วนมากกว่าผู้พิพากษาในองค์คณะ
ครับ
แต่ก็ยังพิพากษาร่วมกันเหมือนเดิม
ครับ
และอีกอันหนึ่งที่แก้ไขก็คือไม่แยกอำนาจในเรื่องของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง
ครับ
คือทุกคนทั้งผู้พิพากษาและยุติธรรมเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายร่วมกัน
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าตามสัดส่วนจำนวนคนแล้วเนี่ยแต่โทษจะมีมากกว่าเล็กน้อย
ครับ
นะฮะ ซึ่งไม่เหมือนปัจจุบันนี้ที่แยกอำนาจกันนะฮะ
ครับผม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังมี จุดอยู่ก็มีอีกหลาย ๆ จุดแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ทีนี้วกเข้ามาสู่ในเรื่องของศาลชะรีอะห์นะครับที่ท่านดาโตเองมีประสบการณ์ไปเยือนต่างประเทศหรือไปดูงานนะครับพอที่ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าประเทศใดบ้างที่ใช้ระบบศาลชะรีอะห์แล้วก็ผลการตอบรับของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือในเรื่องของครอบครัวมรดกเนี่ยมันเป็นเรื่องพูดง่ายว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะฮะที่เกี่ยวกับ มนุษย์เราเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศที่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นประเทศมุสลิมเนี่ย
ครับ
เขาก็ ยินยอมที่จะให้มีการใช้กฎหมายอิสลามที่ว่าด้วยครอบครัวมรดกกับชาวมุสลิมที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะฮะ ซึ่งมีมากมายหลายประเทศด้วยกันอย่างเช่นในประเทศหลายประเทศเช่นประเทศฟิลิปปินส์นะฮะซึ่งเป็นไม่ใช่ประเทศมุสลิมเขาก็ให้มีศาลชะรีอะห์ที่ใช้ในเรื่องของครอบครัวมรดกอิสลามได้มานานแล้วเช่นเดียวกัน ประเทศอื่นๆเช่นประเทศศรีลังกาประเทศอินเดียแม้แต่ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันนี้ก็มีศาลอิสลามเหมือนกันนะครับ และยังมีอีกหลายประเทศครับมากมายนะฮะที่และถือว่า มันเป็นส่วนดีของทั้งประชาชนและของรัฐบาลเอง รัฐบาลนี่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาลที่ให้ความเสมอภาคให้สิทธิเสรีภาพแก่ประชาชนทั่วถึงกันในเรื่องที่ไม่ได้มีส่วนเสียกับคนอื่นๆนะฮะการได้ใช้กฎหมายอิสลามของประชาชนชาวมุสลิมของประเทศนั้นๆในเรื่องครอบครัวมรดกซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุน อาการที่จะทำให้บ้านเมือง ของเราในโดยเฉพาะใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้สงบนั้นผมเห็นว่า มันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดปัญหา ซึ่งตามความเห็นของผมนั้นผมเห็นว่า ปัจจัยในการทำให้เกิดปัญหานั้น มันปัจจุบันนี้มันมีมากขึ้นกว่าเก่า คือก่อนนี้สมมุติว่ามีมันมีสามปัจจัยสี่ปัจจัย ปัจจุบันนี้ก็คงจะมีปัจจัยอื่นมาร่วมด้วยมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งในเรื่องของ ความไม่เป็นธรรมในสังคม ซึ่งมันเป็นมานานแล้วตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และก็ในเรื่องของการศึกษาซึ่งประชาชนในท้องถิ่นนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการศึกษา ที่เหมาะสมมานาน นอกนอกจากนั้นแล้วในเรื่องของประวัติศาสตร์ก็ไม่ทำความชัดเจนว่า มันมีผลยังไงต่อปัจจุบันที่จะให้มันเป็นผลดีนะฮะหรือไม่ดียังไง เพราะฉะนั้น สรุปแล้วว่า ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมันเมื่อร่วมกันแล้วเนี่ยและก็มาถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่ บุคคลในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนกับในอดีตความรู้ในเรื่องของความติดต่อสื่อสารมันมีมากขึ้น ทำให้ความคิดในการที่กำจัดปัญหาต่างๆเหล่านั้นมันผิดแปลกไปจากเดิม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำยังไง ที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ทุกฝ่าย มีจุดร่วมกันในการเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องของการ จะได้ ความต้องการของแต่ละฝ่าย เพราะว่าถ้าหากทุกฝ่ายไม่ได้รับในสิ่งที่ตนต้องการแล้วเนี่ยยากที่จะแก้ปัญหา เพราะแต่ละฝ่ายลงทุนไปแล้วเยอะ คนเราเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ยจะต้องให้ได้ส่วนหนึ่งถึงไม่ได้ทั้งหมดให้สมกับที่ตนเองลงทุนไปแล้วเพราะฉะนั้นในทุกฝ่ายเนี่ยได้ลงทุนไปเยอะ เพราะฉะนั้นหาจุดตรงไหนล่ะให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ประโยชน์ร่วมกันแม้ว่าแต่ละฝ่ายอาจจะเสียไปบ้างแต่เขาต้องได้บ้างตามที่เขาต้องการ
ทีนี้ในเรื่องของศาลชะรีอะห์เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ขั้นตอนกระบวนการหรือการดำเนินงานเนี่ยนะครับ ไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าอยู่อยู่ที่ นายกรัฐมนตรี
ครับ
ที่จะต้องเซ็นเพราะว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรียังไม่ได้เซ็น
ครับ
ซึ่งอาจจะมี เหตุอะไรผมไม่ทราบนะฮะแต่ได้ทราบข่าวว่ายังไม่มีการเซ็น
ครับ
ถ้าได้ผ่านการเซ็นของนายกรัฐมนตรีแล้วคิดว่ากฎหมายนี้น่าจะผ่านไปด้วยดี
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำว่าวัสสลามและสวัสดีครับ